สถานีหันหน้าไปด้วยนะ นี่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 
เดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะ เปิดทดลองเลย นี่ทดลองเบอร์หนึ่งก่อน ลมอ้อประมาณนี้ นี่ทดลองเบอร์สองแล้วก็ ประมาณประมาณ แรงนิดหน่อยเบอร์สามคือแรงมากเลย เบอร์สามแรงมากครับ ไปพี่ชา ตัวนี้ มันจะมี มันจะมีแบบ อันนี้เป็นพัดลมแบบนี้ ที่หนีบไว้ที่หัวเตียงครับ นี้พี่ขอ ขอตัวลาไปก่อนนะคลิปนี้ สวัสดีครับ